สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมนายวริศสิงห์คนันท์อยู่ที่4/3เลขที่17นะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายการสังเคราะห์แสงของพืช โดยที่ผมเลือกนะครับจะเป็นดอกเข็มนะครับผม ดอกเข็ม เริ่มต้นนะครับก็มีถ้าชื่อวิทยาศาสตร์ครับจะเป็น Rossola coccinea นะครับผม แล้วก็เป็นพวกนี้เป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะครับเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ โครงสร้างของใบต้นเข็มนะครับ โดยอันดับหนึ่งเนี่ยคือผิวใบด้านบนครับผมผิวใบด้านบนคือป้องกันการสูญเสียน้ำป้องกัน สิ่งที่จะมาทำลายมันนะครับผม ส่วนที่2คือเนื้อเยื่อเลี้ยงชิด เนื้อเยื่อเลี้ยงชิดเนี่ยคือมีคลอโรพลาสต์เยอะที่สุดใช้รับแสงครับผม ส่วนอันที่3คือเนื้อเยื่อฟองน้ำเนื้อเยื่อฟองน้ำเนี่ยจะมีช่องว่างให้อากาศไหลเวียนแล้วก็แลกเปลี่ยนก๊าซครับผมส่วนอันที่4คือมัดท่อลำเลียงมัดท่อลำเลียงคือจะมีไซเลมลำเลียงน้ำ ไซเลมลำเลียงน้ำขึ้นใบครับแล้วก็ โฟลเอมเนี่ยจะมีลำเลียง อาหารลงลำต้นครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับปากใบอันที่5ครับผมคือการเปิดปิดรับ คาร์บอนไดออกไซด์และปล่อยออกซิเจนครับผม
การสังเคราะห์แสงคืออะไร การสังเคราะห์แสงคือกระบวนการที่พืชใช้น้ำบวกคาร์บอนไดออกไซด์แสงแดดเพื่อสร้างกลูโคสซึ่งเป็นอาหารของพืชและปล่อยออกซิเจนออกมา กระบวนการนี้เกิดขึ้นที่ใบพืชโดยเฉพาะส่วนที่มีคลอโรพลาสต์ซึ่ง ภายในมีสารสีเขียวชื่อคลอโรฟิลล์ทำหน้าที่รับแสง สารตั้งต้นที่ใช้ประกอบด้วย3อย่างหลัก ก็คือน้ำพืชดูดมาจากดินผ่านราก 2 คาร์บอน เข้าทางปากใบ ของพืช 3 พลังงานแสงส่วนใหญ่จากแสงอาทิตย์คลอโรฟิลล์จะถูกดูดไว้เพื่อใช้สร้างพลังงาน ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการสังเคราะห์แสงของพืชก็จะมีกลูโคส เป็นน้ำตาลที่เป็นพลังงานของพืช ออกซิเจนปล่อยออกมาทางปากใบ เป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องใช้ในการหายใจ สมการสังเคราะห์แสง 6 CO2 6 H2O บวกแสง ได้ C6H12O6 บวก 6O2 พอเดี๋ยวจะถ่ายอะไรต่อวะ